เอาไงวะไอ้เก่ง
แม่ง เออว่าไงวะปีเตอร์เดี๋ยวกูขอไปก่อนนะเว้ย เฮ้ย
รีบไปไหนวะแม่งกูขอไปจะให้มันไปมึงไปจัดการไอ้นั่นหน่อยได้ไหม ไอ้โอ๊บอะ
แม่งไอสัตว์ไล่กู เออทำไมวะเออเดี๋ยวกูจัดการมันให้
เออเว้ย
เอ้าไงวะไอสัตว์ไอ้เหี้ยเก่ง เฮ้ยมึงพูดดีๆนะเว้ยกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะ โอ้ดีครับไอ้เหี้ยแก่เก่ง ไอ้แก่ไอ้แก่แก่แก่แม่งไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยผมว่าปีเตอร์กากมากนะครับไล่ออกเถอะ กากแม่งอะควาย มันไม่สวนมึงก็ดีแค่ไหนละ เฮ้ยไอ้เก่ง อะไรไอ้สัตว์ อยากโดนไหมส้นตีนอ่ะ ไม่อยากทำร้ายพวกเดียวกันเองเลยเออไอสัตว์ก็มาดิวะห้าเว้ย อยากโดนตีนกันว่ะ เออได้งั้นเดี๋ยวกูจัดให้เลย มึงเจอกูของจริง ไอสัตว์เดี๋ยวมึงจะได้ร้องตายซะ แม่งขี้ทำทรงไล่ปีเตอร์ไอ้เหี้ยแต่คิดว่ามันไม่สู้กับมึงนะเว้ย จริงๆมันอยากจะสู้กับมึงแต่ว่ามันเห็นว่ามึงอะเพิ่งเข้าไป มันเลยไม่ เฮ้ยมึงมาทำอะไรถิ่นกูวะไอ้โล้นไอ้สัตว์ โล้นแม่งอะไอ้เหี้ยมึงใส่วิกผมได้วิกผมแม่งไอ้สัตว์ไอ้ควายหัวโล้น ไอ้สัตว์แม่งกวนตีนฆ่ากวนตีนโอ้อ้ออ้อโอ้อ้ออื้อ เฮ้ยมึงทำอะไรวะอื้อ ไอสัตว์มึงหัวโล้นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเออ อ้อ มึงทำอะไรกูวะเอออุ้ยไอสัตว์ไม่เอา เฮ้ย เออ มึงได้แค่นี้เองเหรอวะไอสัตว์กระจอก ไอสัตว์มึงหาเรื่องเหรอไอ้คุย ไม่เหรอสัตว์โอ้โห เฮ้ยมึงทำอะไรคนวะโอ้ยอย่าสวกไอ้สัตว์ไอ้กนก มึงไปหาอะไรวะสัตว์เอามาเลยเว้ย เอื้อ เอื้อ ไอ้สัตว์มึงโจกูไอ้เหี้ยทำกูไว้ไอ้สัตว์ มาดิวะ โอ้ เออ โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยไม่เนาะ เออ ไอ้สัตว์มึงเจอกู เฮ้ยมึงทำอะไรวะ เออ มันไม่แค่นี้เองเหรอวะไอ้สัตว์กระจอกออกไปดีกว่า